อ่ะ มาแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ จะพามาชมนะครับ กับตู้ WR นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ดูสีนะครับ นี่นะครับ ดูสีนะครับ ตัวนี้ประกอบส่งลูกค้านะครับ สิบสองใบนะครับ ชุดนี้นะครับ นะครับผม นี่ก็ กำลังยกมานะครับ พอดีสีแห้งทางนู้นนะครับ ก็ จะประกอบนะครับ ประกอบหูจับใส่ตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตะแกรงปั๊มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ Facebook นี้มานะครับ Facebook ว่า วงเจริญมิวสิกนะครับ แอด Facebook มาเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนอาจจะเต็มนะครับ ต้องขออภัยกดติดตามไปก่อนนะครับ หรือทางเพจก็ พิมพ์ไปว่า WR วงเจริญมิวสิกนะครับ ทางเพจนะครับ ทาง YouTube ก็ พิมพ์ไปว่า WR วงเจริญมิวสิกนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดตะไคร้สับตะไคร้นะครับ นะครับ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานดิบนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ จะประกอบนะครับ อุปกรณ์ข้างหลังก็จะได้เพจนะครับ ได้เพจแล้วก็ได้น็อตนะครับน็อตฝาหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นหูจับเหล็กนะครับ แล้วก็ตะแกรงปั๊มนะครับ งานตัวท็อปใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ โอ้ ขอไปพูดอาจจะพลาดไปนิดนึง <laughs> พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็ สั่งมาได้นะครับ กับตู้ WR นะครับ ทาง เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด เก้า สาม นะครับ ทาง เบอร์โทรนะครับ โดยตรงนะครับ นี่นะครับ งานสีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ผู้จัดการกับน้องทูนะครับ นะครับ วันนี้ ประกอบนะครับ ประกอบแพ็คของนะครับ แพ็ค ซีลนะครับ เตรียมที่จะส่งนะครับ ตัวนี้ก็หกใบสวยมากนะครับ ตะแกรงปั๊มเสร็จนะครับ เพจก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ทดสอบนะครับ ทดสอบลองเปิดฟังแก้เหงานะครับ ตัวนี้ <laughs> นะครับ เพจก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เบอร์โทรทาง Facebook ก็ โทรมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ทาง ที่ติดตามทาง YouTube นะครับ ทาง สนใจในตู้ ดับเบิลยู อาร์ ก็ติดต่อมานะครับ บางท่านลูกค้าก็ดูมาจาก YouTube บ้างนะครับ จาก Facebook บ้างนะครับ ก็สั่งกันเข้ามานะครับ ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ